โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับ วันนี้เรากลับมากับงาน SHODO อีกแล้วนะครับ แต่ว่าลาย SHODO พิเศษนะครับ ซึ่งถ้าจากเทปนี้ก็คือเป็น SHODO รุ่นแรกเลยนะครับของดิจิมอนนะครับ ซึ่งก็บล็อกพิเศษนะครับของ SHODO ที่ทำออกมานั่นก็คือเป็นตัวซีรีส์ของ SHODO นั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นร่างสุดยอดของตัว Gen 1 เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับบล็อกเนี้ยคือเซตแรกนะครับที่ออกมาใน wave แรกนะครับจะประกอบไปด้วยเนี่ยครับตัววอลเกมอนนะครับ แล้วก็แองเจิลวูมอนแล้วก็การูดามอนนะครับ ก็คือเป็น 3 ตัวนี้นะครับ แต่ในความพิเศษของเจ้ากล่องนี้ก็คือว่าเขาจะมีฐานมาให้นะครับ ฐานที่เป็น stand ของสำหรับของทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของประจำตัวของแต่ละตัวนะครับ ที่จะให้มาตรงฐานนะครับ โอเคในกล่องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว art box เนี่ยค่อนข้างจะสวยมากนะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์แบบ ดั้งเดิมเลย ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะมาจากการ์ดนะครับ ก็ทำมาสวยมากๆนะครับ นี่ของทั้ง 3 ตัวนี้ แค่เห็นกล่องก็กรี๊ดแล้วนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะเป็น P Bandai นะครับ ก็เป็นตัว limited นะครับ ค่อนข้างจะราคาโหดอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าบล็อกนี้นะครับอ่ะเรามาดูของข้างในกันนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอ part ฐานนะครับ ซึ่งฐานเนี่ยผมเปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็แกะไปแล้ว แล้วก็จะมีบล็อกทั้ง 3 กล่องนี้มานะครับ ซึ่ง 3 กล่องนี้จริงๆก็คือมันก็จะเป็น 3 กล่องหลักนะครับถ้าจากคนที่ไม่ได้สั่งแบบเป็นบล็อกพิเศษเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะได้เป็นแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งความต่างก็จะไม่มีความต่างกันเลยนะครับ detail ของเรื่องสี ผมคิดว่าน่าจะไม่ต่างกันเลยนะครับ น่าจะเป็นแบบเดียวกันเลย ซึ่งน่าเสียดายนะครับ ผมคิดว่าตอนแรกอะเข้าใจว่าในพวกบล็อกพิเศษเนี่ยมันจะกลายเป็นสีพิเศษนะครับ แต่กลับว่าไม่ใช่นะครับ ก็คือความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นเรื่องฐานอย่างเดียวนะครับ นี่ครับกล่อง แยกย่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีนะครับ คือแฟนของดิจิมอนเนี่ยกรีดการ์ดแน่นอนครับ ถือว่าสวยงามนะครับ นี่เป็น box art แบบนี้นะครับ โอเค ซึ่งณตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ณ ตอนนี้ที่เทปออกไปเนี่ย มีการเปิด pre ไปแล้วถึง3 wave ด้วยกันนะครับ ก็ wave ที่ 2 และ wave ที่ 3 เนี่ยก็น่าสนใจมากๆ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย wave ที่ 3 มีตัวโอเมกามอนด้วยนะครับ ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้ของ ตัวรุ่นแรกเนี่ยใกล้จะครบแล้วด้วย เจ๋งมากๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลายที่น่าสนใจอีกก็เหมือนกับว่า Bandai เนี่ยทิ้งลายเปลี่ยนร่างไปเลยนะครับ ก็คือ Figuarts ยังพอมีออกมาอยู่บ้าง ส่วน Figure-rise Stand นะครับก็ยังมีออกมาอยู่ แต่ว่าลายนี้ดูค่อนข้างจะเป็นลายที่มาไวแล้วก็มาเร็วนะครับ แล้วก็แป๊บๆเนี่ยก็จะครบแล้วด้วย อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูของข้างในกล่องกันนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็คือทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ ที่ผมแกะออกมานะครับ ก็ในความสูงเนี่ยก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็จะเป็น feel คล้ายๆ SHODO ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สเกลถือว่าใกล้เคียงกับพวกมดแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เนี่ยในแต่ละตัวเนี่ยผมก็มองว่า detail ที่ทำออกมาเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับ Figuarts ย่อส่วนลงมาเลยนะครับ ในเรื่องรูปทรงเนี่ยผมมองว่าสวยมากๆ แล้วก็เรื่องการลงสีอะไรก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ แต่ว่าผมติดที่เรื่องวัสดุนะครับ ในความที่มันยังเป็น candy toy อยู่นะครับ ก็วัสดุเนี่ยเขาไม่ได้ทำมาแบบในเชิงที่มันแข็งแรงมาก แม้การลงสีอะไรจะทำมาดีทั้งหมดนะครับ แต่ว่าวัสดุบางอย่างอย่างเช่นจอยข้อต่อหรืออะไรอย่างนี้นะครับ มันเปราะนะครับ ต้องในการเล่นเนี่ยต้องระวังมากๆนะครับ มันอาจจะหักได้นะครับ โอเค นี่นะครับผมให้ดูในตัวของฐานพิเศษก่อนนะครับ หลักๆเลยเนี่ยฐานพิเศษเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นฐานที่มีสัญลักษณ์นะครับ ก็จะ ทำมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็มีทั้ง 3 ตัวที่ให้มานะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดี แล้วก็มีจุดขยับของ ตัวฐานนะครับ โอเคครับ เรามาดูที่ตัว Angel Woman กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น figure ที่ทำออกมาได้สวยนะครับ Action Figure ที่เป็น character เนี้ยถ้าที่ผมเคยเห็นมา ก็จะเคยเห็นแต่ตัวของที่มันเป็นแปลงร่างนะครับ เป็นตัวที่แปลงร่างรุ่นแปลงร่างแล้วก็โดนเทไปแล้ว ซึ่งก็ตัวนั้นน่ะในความที่มันต้องแปลงร่างอ่ะใน part หลาย ๆ part ไม่ว่าจะเป็น part ปีกหรือ part แขนอะไรเงี้ยมันก็จะต้อง เอื้อต่อการแปลงกลับไปเป็นตัวแมวนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นตัวแบบ figure เต็มสูบนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ จุดขยับก็ค่อนข้างจะมีอยู่ใช้ได้นะครับเนี่ยครับ ขาขยับได้นะครับ นี่งอเข่าได้ ขยับได้นะครับ ปลายเท้าไม่มีจอยนะครับ แล้วก็ตรงช่วงลำตัวไม่มีจอยนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยขยับได้นะครับ เป็น ball joint นะครับ แล้วก็ผ้าเนี้ยมันถอดเปลี่ยนถอดออกมาได้นะครับ แขนก็ เนี่ยครับยกได้ นะครับ หมุนได้นะครับ ศอกงอได้ นะครับ คือมันเล็กนะฮะแต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ดูที่ detail ชัดๆนะครับ ก็ถือว่าแล้วก็ pose เล่นได้เท่สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ detail สวยมากนะครับ ผ่านไปตัวแรกนะครับ อ่ะมาตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับการูดามอนนะครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์ฐานตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ สวยงามดีนะครับ ตัว figure เนี่ยก็ทำมาได้สวยมากๆนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงก็เราอาจจะยังไม่เคยได้เล่นตัว action figure ตัวที่เป็นการูดามอนแบบจริงจังมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ นี่ปีกขยับได้นะครับ แขนก็ขยับได้ ศอกขยับได้นะครับ เป็น ball joint นะครับ หัวจะขยับไม่ได้นะครับ แต่ลำตัวขยับได้ นะครับ ขาขยับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ งอตรงช่วงเข่าได้นะครับนี่ประมาณนี้ครับจุดขยับก็ไม่ได้เยอะมากแต่โดยรวมแล้วในเรื่อง detail เนี่ยผมก็มองว่าทำออกมาได้สวยมากนะครับ ก็เป็นการลงสีที่ดีมากๆแล้วนะครับ ผมก็มองว่าไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจเรื่องการทำสีเพิ่มเติมหรืออะไรเนี่ยนะครับ จะติดแค่อย่างเดียวคือเรื่องสเกลเนี่ยมันก็จะไล่ๆกันหมดนะครับ ก็น่าเสียดายเพราะว่าจริงๆแล้วดิจิมอนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีสเกลที่มันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าก็คงจะทำให้มันแตกต่างกันมากๆไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าตัวไหนใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยตัวไหนเล็กก็เล็กไปเลยผมว่ามันไม่ค่อยมีความพอดีเท่าไหร่นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Wargreymon นะครับ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ตรงฐานเขานะครับ ผมก็มองว่าการลงสีอะไรเนี่ย ผมว่าก็ดูเผินๆก็แยกไม่ออกกับ Figuarts เหมือนกันนะฮะ เพราะว่า งานค่อนข้างจะดีมากๆเลยเหมือนกัน แล้วก็ตัว detail ก็ให้มาค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ ถือว่าผมมองว่าโอเคเลย ผมให้ผ่านนะครับสำหรับลายนี้ถ้าคนที่จะเก็บเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่จุดขยับของวอร์เกมอนก็มีขยับที่หัวได้นะครับขยับที่หัวได้ลำตัวขยับได้นะครับ แขนก็ขยับได้ศอกงอได้นะครับ นี่หมุนที่แขนได้นะครับ หมุนได้ ขายกขึ้นยกลงได้นะครับนี่ขยับได้ ก็เข่านะครับ ขยับได้เยอะปลายเท้าขยับได้นะครับ ก็จุดขยับก็ถือว่าดีนะครับ ไม่แย่เลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น ตัวที่สวยมาก ดูแล้วก็ดูแบบ feel แบบ Figuarts เลยนะครับ อย่างที่บอกว่า detail มาครบ จุดขยับโอเค สีโอเค ดีไซน์ดีนะครับ ซึ่งดีไซน์เนี้ยมันจะออกไปในเชิงของ original นะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัวดีไซน์ของตัว Figure Stand นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการปรับดีไซน์ไปใหม่นะฮะทำให้มันดูเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์มากขึ้นนะครับ แต่นี้ก็คือจะอยู่ในรูปแบบของ original เลยนะครับ ซึ่งผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เป็นลายที่โอเค แล้วก็ในความที่เขาออกมาในช่วงนี้ แล้วเขาก็ออกมาเร็วมากๆนะครับ แป๊บเดียวเนี่ย3 wave ที่เขาเปิด pre ไปเนี่ย ก็แป๊บๆ character เนี่ยแทบจะครบแล้ว ซึ่งที่ผ่านมานะครับ character ของดิจิมอนเนี่ยแทบจะยังไม่มีลายไหนที่ทำออกมาแล้วครบเลย แล้วก็ในลายนี้ออกมาเจาะกลุ่มสำหรับลายของร่างสุดยอดเลยนะครับ มาถึงก็คือเปิดที่ร่างสุดท้ายของในแต่ละตัวมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็เปิดแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวไปก่อน ก็นั่นแหละครับ ถือว่า อีกไม่นานน่าจะครบ สำหรับลายนี้นะครับ แล้วก็เป็นลายที่น่าสนใจนะครับ อย่างที่บอกแล้วก็ประมาณนี้ครับ เป็น candy toy ด้วย SHODO ด้วยราคาไม่สูงมากนะครับ ก็ถือว่าจับต้องได้อะไรประมาณนี้ ป้ายยาแล้วก็แนะนำให้ชมกันนะครับว่าในลายของบันไดเนี่ยยังมีลายที่น่าสนใจอยู่นะครับ ของลายดิจิมอนเนี่ยซึ่งก็บันไดไม่ได้ทิ้งดิจิมอนไปเลยนะครับ ก็ยังทำออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ หลักๆประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ ฝาก Duke Toy Store ด้วยนะครับ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะครับ ในไลน์นี้เราก็ได้มีเปิด pre กันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามข่าวสารได้นะครับ แล้วก็ในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เรามีไลฟ์สดหน้า Facebook Fanpage เล่นให้เด็กมันดูนะครับ คุยกันเรื่องข่าวของเล่นนะครับ อัปเดตข่าวของเล่นในทุกๆอาทิตย์นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย้